กลับมาเล่น Anime Vanguards ในรอบ1ล้านปีครับผม และนี่คือ 2 ล้านน้ำชาที่ผมแอบไปซุ่มฟาร์มมาครับ ในตอนที่ผมเพิ่งกลับมาเล่นผมก็ AFK ฟาร์มแบบรัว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 ครับผมและในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะไปสุ่มหา escanor กัน และแน่นอนว่าน้ำชาเนี่ยผมฟาร์มมาเผื่อสำหรับการันตีเรียบร้อยแล้ว คือในคลิปเนี้ยการันตีได้ escanor แน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าก่อนการันตีเนี่ยเราจะได้ escanor หรือเปล่า หรือตอนการันตีเนี่ยเราจะได้ shiny หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับผม Nemo Shop หากคุณกำลังตามหาร้านเติม game pass ใน Roblox ผมขอแนะนำ Nemo Shop เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นเติม game pass รับฟาร์ม map ต่างๆ อย่างเช่น All Star Tower Defense X ก็มีนะฮะ หรือแม้แต่ขายสัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden ครับ หากคุณสนใจฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับผม โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับ เราจะไปสุ่ม escanor ครับ ซึ่งน้ำชาผมมีอยู่ 2 ล้านถ้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผมตรงเมาส์ผมเนี่ยข้างๆผมเลยฝั่งไหนเนี่ยในนี่เลยนี่เลย เห็นไหมมีอยู่2ล้านนะครับเพิ่งไปฟาร์มมานะไม่ใช่เพิ่งฟาร์มหรอกฟาร์มมาสักพักหนึ่งละ AFK รัวๆนะฮะนี่ AFK ตัวนี้นะ บอกว่า escanor Vanguard โหดมาก แถมคือแบบง่ายมากไม่ต้องมีตัวอะไรก็ลงได้สบายสบาย easy ฮะไปเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเราจะได้ escanor หรือเปล่า ไม่สิคือ escanor เนี่ยเราได้ชัวร์ๆอยู่ละการันตีแน่นอน แต่เราไปดูกันว่าเราจะได้ก่อนการันตีไหมแล้วเราจะได้ shiny หรือเปล่า และก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้กันนะครับผม Nemo Shop ครับผมเดี๋ยวเราใช้ auto click กันเลยนะครับเราจะไปกันแบบไวๆคลิปนี้เราจะไม่ลีลาเราจะสุ่มกันแบบรัวๆๆๆๆกันไปเลยนะครับผม ไปคือเอาเป็นว่า มองไม่ทันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ ไปแบบรัวๆ เป้าหมายในคลิปนี้คือ escanor เท่านั้นนะครับ ไปรัวรัวกดรัวๆกดยิกยิก เหมือนจะมีการ ping นิดหน่อยหรือเปล่ามันเหมือนมีความหน่วงนิดนึงนะเท่าที่ดูเนี่ย คือมันไม่ไปแบบ มันจะมี delay นิดนึงอะแต่ยังไงวันนี้ escanor มาแน่ครับขายกลับมาคืนได้เยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้ยังเสียแบบ เนี่ยคือแบบ คือเราสุ่มไปปุ๊บแม่งกลับคืนมาสุ่มไปปุ๊บกลับคืนมามันก็ได้เยอะอยู่นะแสดงว่าเราได้ skin บ่อยแบบ skin แพงนะฮะโอ้โหโอ้โหดูดิ ไปรัวๆครับไปรัวๆโอ้โหโอ้โหดูด้านขวาครับ ด้านขวาคือขึ้นไม่ทันนะครับ ตอนนี้ด้านขวาคือขึ้นไม่ทันนะมาแล้วก่อนที่เราจะได้ escanor นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ซ้อมนิดนึงฮะ yes โอ้ยนี่ไงมันมาแล้วโอ้ยซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน <laughs> ต้องซ้อมไว้ก่อน เดี๋ยวตอนดีใจจริงแล้วมันจะไม่แบบมันจะ acting มันจะไม่ได้ไง และตอนนี้ผ่านไปประมาณ100,000แล้วนะครับผม และผ่านไปอีก100,000ครับ ตอนนี้เหลือแค่180,000แล้วนะครับ ผ่านไป2แล้วนะ ผ่านไป200,000แล้วนะคุณผู้ชม และถ้าคุณผู้ชมอยากให้คลิปหน้าผมกลับมาเล่น AV อีก อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆด้วย ผมจะได้กลับมาเล่นอย่างแบบมีความสุขนะฮะ ขอคลิปนี้ไลค์เยอะๆ เรียกว่าเป็นการแบบดูแนวทางก่อนว่า AV เนี่ยยังมีคนหลงเหลือเยอะอยู่ไหมในช่องของเราถ้ายังมีเหลือเยอะเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นแน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้เรามาลุ้นกันต่อผ่านไป300,000แล้วนะตอนนี้เนี่ยผมเหลือการันตีอีกที่สุ่ม 8,000 ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณกันเล่นๆดูนะเปิดไปที่โปรแกรม Calculator นะครับผมเปิดจอให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับเราสู่เหลือการันตี 8,000 เนาะเราตั้งมาเลย 8,000 นะครับ8,000 ไม่ได้เราต้องใช้ 800 นะครับเพราะว่าเราสุ่มทีละ10 ครั้ง แล้วก็ 8,000 ไปหาร 10 ก่อนก็จะเหลือ 800ทีนี้สุ่ม10 ครั้งเนี่ยใช้ 1,500 เราไปคูณ 1,500 ครับเท่ากับ1,200,000นั่นหมายความว่าผมต้องใช้อีก1,200,000นะครับในการสุ่มที่จะเอาการันตีซึ่งผมมีเกินอยู่เกินเยอะเลยเกินมา400,000นะครับก็ ชิวๆฮะ พูดง่ายๆถ้าผมเหลือ400,000เนี่ยแสดงว่าผมการันตีหรือเดินดูตรงนี้ก็ได้นี่หว่าคุณจะไปดูตรงนู้นทำไมเอาเป็นว่า หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่โดนการันตีนะไปลุยกันต่อครับ ผ่านไปทั้งหมด400,000แล้วครับผมตอนนี้เราใช้ไป400,000แล้วนะครับโอ้โห โอ้400,000ยังไม่ออกนะฮะไอพวกดวงดีๆนี่คอมเมนต์ใต้คลิปกันหน่อยนะใครแบบใช้น้อยใช้แบบแสนเดียวหมื่นเดียวอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันหน่อยขอดูหน้าไอพวกดวงดีๆหน่อยดีหน้าตามันเป็นยังไงกันวะและผ่านไปครึ่งล้านแล้วนะครับในตอนนี้500,000แล้วนะครึ่งล้านแล้วนะครับผม โอ้ ฟาร์มแบบเหงื่อตกเลือดตาแทบกระเด็นตอนใช้น้ำตาก็ตกเหมือนกัน600,000ครับผมตอนนี้เราใช้ไป600,000แล้วครับ <laughs> หายไวมากผ่านไป700,000ครับผมเริ่มงอมแล้วแม่งใกล้ล้านแล้วเนี่ย <laughs> คือผมจะไม่มีดวงแบบก่อนการันตีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ800,000ครับ900,000ครับผมโอ้ย จะล้านหนึ่งแล้วนะมันต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้เนี่ยเอาจริงมันควรต้องออกได้แล้วนะอย่ารอให้การันตีเลยครับพี่เอสครับผม พี่เอสจ๋าเอสมานี่มาเร็วล้านหนึ่งแล้วพี่อีกนิดเดียวจะล้านแล้วนะพี่เป็นล้านแล้วนะพี่ มาเถอะพี่ และก็ทะลุล้านไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โห ผ่านไปครึ่งทางแล้วฮะแม่งเอ๋ย1,100,000ครับผมใครที่เกลือแบบผมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยเรามารวมตัวชาวเกลือกันดีกว่าแม่งเอ๋ยและเดี๋ยวท้ายคลิปนี้หลังจากที่เราเดทคนอเดี๋ยวเราจะไปสุ่ม trade reroll ให้มันนิดนึงกันด้วย เพื่อแบบดวงเกลือตรงนี้แล้วไปดวงดีตรงนู้นได้ monarch เพื่อไว้ก่อนโอ้โหมันใกล้การันตีเข้ามาทุกทีแล้วนะคุณผู้ชมและตอนนี้เราใช้น้ำชาใช้ชาเย็นไป7อะไรนะ1,300,000แล้วนะครับ1,300,000แล้วนะในคลิปเนี้ยโอ้เราถลุงชาเย็นไป1,300,000ในคลิปนี้ ยังไม่ออกนะฮะและการันตีเหลือ800เท่านั้นครับ600แล้วครับการันตี500การันตีครับ400การันตีครับ300การันตีครับถลุงชาเย็นไป1,400,000เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ200การันตีครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกว่าใกล้มากนะครับตอนนี้ เฉียดแล้วอีกนิดเดียว100การันตี9 8 7 6 5 4 3 2กดด้วยมือแล้วตอนนี้นะครับครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย <laughs> โอ้โหแม่งการันตีเชียเอ้ยไป ฮะ เฮ้ย escanor กูอยู่ไหนอะ ต้องสุ่มอีกทีนึงเหรอ ไป เฮ้ยผมลืมดีใจโอ้เฮ้ย escanor มาโอ้ โห เฮ้ย โอ้อุ้ยโอ้ เชี่ยคนเท่โอ้ สุดยอดอ้าว โหตัวยังควายตัวโคตรใหญ่อะ เอาดีเอาดีแล้วผมกลัวที่ไหนอะ เรียบร้อยครับ escanor เป็นของผมเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงล่ะโอ้โห เดี๋ยวเราไปสุ่มไอ้นี่ก่อนไปสุ่ม trade reroll ให้มันก่อนเดี๋ยวล็อกตัวก่อนล็อก escanor ต้องอีโวไหมเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะครับเช็คนิดนึงต้องอีโวหรือเปล่า อ้าว escanor ไม่ต้องอีโวหรอโอเคทำดีมากไอ้หนุ่ม ไปสุ่ม reroll ให้มัน เรามี reroll อยู่192นะเราจะยัด escanor นะครับ อ้าว ฮะฮะแล้ว escanor ผมไปไหนอะ เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ย escanor กูหาย เอ้าเดี๋ยวลองถอดดิ ฮะ เอ๊ะยังไงนะผมเอาใหม่ดิ ผมงงว่ะ ถ้าผมใส่ตัวเข้าไปใหม่ ปั๊บ อ๋อมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้สงสัยบั๊กนะครับ โอเค อ่ะผมเอาเดดไอกับ monarch หรือเดดไอไม่เอาวะ เอาไปเถอะ เรากด1 2 3ชิตังเมโป้ง ไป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  เชีย แล้วแม่งได้เดดไอจริงว่ะ หยุดไหมควรหยุดไหมไม่ควรครับเรา โมเท่านั้นไป โมเท่านั้น auto click เลย ผมบอกแล้ว ถึงผมจะสุ่มเกลือแต่สุ่ม reroll อ่ะ มันมาแน่ เป็นไงล่ะ <laughs> คืออันนี้ผมรู้อยู่แล้วไง มันได้ 100% มันรู้อยู่แล้ว ไม่ตื่นเต้นอะไรหรอกใช่ไหม <laughs> ของนี้มันชัวร์อยู่แล้วไง เรารู้อยู่แล้วว่ามันได้แน่นอน เอ๊ะ ทำไม monarch กูตัวทองวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย monarch จีนแดง เอ้ยเดี๋ยวตัวกู monarch จริงปะเนี่ย ทำไมตัวกูสีทองวะ monarch monarch นะ โอเค monarch monarch แน่ๆ มันคงไม่เกรียนผมหรอก เรามีโหมดไหนให้เราไปเล่นบ้าง เฮ้ย เฮ้ย เอาดี เอาดี แล้ว skill เป็นไร 400 damage to every enemy element can be one per match เฮ้ย Set self to 12 hour stack and gain 50 damage can no longer lost hour stack after 5 wave this you new you with this unit sell it sell โว้ ไหน passive โอ้โห โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ passive แม่งเยอะไปหมดเลย เออ เอาเป็นว่าคลิปเราไม่ใช่คลิปรีวิว ช่างแม่งครับ โอ้ย escanor โมผมแม่งเอาเรื่องจัดเลยว่ะ โอ้ย เอาดิ เอาดี และคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็ขอจากกันด้วย escanor monarch ของผมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะๆด้วยครับ จะได้กลับมาเล่น Anime Vanguards อีกรอบหนึ่ง แล้วสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ ขอให้คุณโชคดีเหมือนผมฮะ